ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกันวันนี้นะครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับบรรยากาศกลางสัปดาห์อันหงอยเหงาแบบนี้นะครับใครที่กำลังนั่งรถไปทำงานนะครับหรือว่าขับรถไปทำงานขึ้นรถไฟฟ้าไปทำงานนะครับก็ขอให้มีความสุขกับการทำงานเพราะว่าผมก็กำลังทำงานอยู่เช่นกันนะครับก็บรรยากาศแบบนี้นะครับก็ชวนทุกคนมาคุยเรื่องการประเมินมูลค่าหุ้นนะซึ่งเป็นการโยงเข้าเรื่องได้อุบาทมากคือไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยนะครับแต่เตรียมหัวข้อมาอย่างนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้มันเข้าเรื่องนะครับดังนั้นวันนี้เราจะพูดเรื่องของการประเมินมูลค่าหุ้นนะครับแต่วันนี้จะพิเศษหน่อยนะครับถ้าเราจะพูดว่าถ้าธุรกิจตัวหนึ่งหรือว่าหุ้นตัวหนึ่งมีหลายธุรกิจมีหลายกิจการเนี่ยเราจะประเมินมูลค่าหุ้นมันยังไงล่ะให้มันออกมาน่าเชื่อถือและเหมาะสมนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าหุ้นตัวหนึ่งประกอบด้วยร้านอาหารแล้วก็โรงแรมอย่างละครึ่งๆนะเราบอกว่าโรงแรมเนี่ยควรจะได้ PE สมมุตินะที่ตีกลมๆสมมติบอกว่าโรงแรมเนี่ยจะให้ PE 15แต่ร้านอาหารเราจะให้ PE 20แบบนี้จะทำยังไงครับเพราะว่ากำไรสุทธิที่เราเห็นออกมาเป็นหุ้นเนี่ยมันเท่ากันนะครับสิ่งที่เราจะทำนะครับเขาเรียกว่าวิธีการ sum of the parts นะครับซึ่งเป็นการประเมินมูลค่าหุ้นโดยการนำหุ้น นำกิจการแต่ละส่วนเนี่ยไปประเมินมูลค่าก่อนแล้วนำมาบวกรวมกันให้เป็นหุ้นเดียวนะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างเมื่อกี้เราบอกว่าธุรกิจหนึ่งนะครับมีโรงแรมกับร้านอาหารเนี่ยแยกกันนะครับแยกกันกำไรเนี่ยเราก็บอกว่าเฮ้ยถ้าร้านอาหารกำไร100ล้านโรงแรมกำไร100ล้านนะครับเราก็เอาร้านอาหาร100ล้านไปคูณกับ20นะครับก็จะเป็น 2,000 ล้านแล้วก็เอาโรงแรมอีก100ล้านไปคูณ15ก็จะเป็น 1,500 ล้านนะครับแล้วนำ2กิจการที่มีถ้าบอกว่าถ้าซื้อแต่โรงแรมนะกิจการนี้จะมีมูลค่า 1,500 ล้านถ้าจะซื้อแต่ร้านอาหารกิจการจะมีมูลค่า 2,000 ล้านเนี่ยเอามารวมกันนะครับแล้วก็เราจะได้ว่าทั้งกิจการนี้มีมูลค่าอยู่ที่ 3,500 ล้านบาท เข้าใจใช่ไหมครับคราวนี้ก็อาจจะมีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นมาเช่นบอกว่าถ้าธุรกิจนี้บริษัทไม่ได้ถือ 100% ล่ะอาจจะถือแค่ครึ่งหนึ่งนะครับบอกว่าเมื่อกี้บอกว่าเอ้ยร้านอาหารเนี่ยจริงๆเขาถือร่วมกับบริษัทอื่นนะเขาถือจริงแค่ครึ่งเดียวแบบนี้เราก็เอา 2,000 ล้านมาหาร2ก็ได้นะครับหรือว่าคูณ 50% นั่นแหละก็จะเหลือ 1,000 ล้านไปบวกกับโรงแรมก็ได้นะครับแบบนี้ คราวนี้จะเกิดคำถามว่าพี่หลายบริษัทอ่ะเขาไม่ได้แยกกำไรสุทธิให้นะว่าไอ้กำไรสุทธิ200ล้านเนี่ยมันมาจากโรงแรม100ล้านกับร้านอาหาร100ล้านมันมั่วๆผสมกันมาเขาไม่ได้บอกแบบนี้เราจะทำยังไงได้บ้างนะครับวิธีทำได้หลายแบบนะครับเราต้องกลับไปย้อนก่อนว่าบริษัทเนี่ยให้ข้อมูลอะไรมาบ้างที่แยกอย่างชัดเจนนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะให้สิ่งที่แยกมาชัดเจนแน่นอนเลยก็คือรายได้ส่วนใหญ่จะแยกได้แยกทุกบริษัทจะบอกแยกหมดนะครับนะส่วนใหญ่นะครับหรือว่าบางบริษัทจะแยกให้ตรงกำไรขั้นต้น บางบริษัทจะแยกให้ที่ EBIT บางบริษัทจะแยกที่ EBITDA นะครับหรือบางบริษัทใจดีมากแยกให้จนถึงกำไรสุทธิก็มีนะครับคราวนี้ก็ต้องตั้งคำถามว่า 1 ตัวที่แยกให้มาเราสามารถใช้ประเมินมูลค่าได้ไหม หลายคนบอกว่าแยกให้ที่ EBITDA แยกให้ที่ EBITDA แบบนี้ใช้ EV per EBITDA คำนวณได้ไหมเราก็อาจจะประเมินจาก EBITDA ก็ได้นะครับหรือว่าหลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่ผมใช้ price per sale นะเราดูยอดขายเป็นหลักดังนั้นก็ดูแยกจากยอดขายเลยก็ได้นะครับก็สามารถใช้ price per sale ไปกับยอดขายเลยก็ได้แบบนี้ก็ตรงไปตรงมาคือแยกอะไรมาให้ลองดูว่าตัวนั้นเรามีพารามิเตอร์หรือว่ามีโมเดลให้ใช้หรือเปล่านะครับ คราวนี้ถ้ามันไม่ได้ล่ะสมมุติเราบอกว่าพี่เขาแยกมาให้ถึงกำไรขั้นต้นแต่หุ้นเนี้ยหนูคิดว่าต้องใช้ PE คือใช้กำไรสุทธินะแล้วมันจะคำนวณยังไงนะครับคำตอบก็คือเราจะต้องทำการประมาณการกำไรด้วยตนเอง ยกตัวอย่างง่ายๆให้ชัดที่สุดเช่นบริษัทบอกแยกให้เป็น EBIT ใช่ไหมครับเราก็กระจายดอกเบี้ยกับภาษีออกมาเลยว่าอาจจะแบ่งเป็นสัดส่วนง่ายที่สุดนะครับก็คือคิดเป็นสัดส่วนไปเลยว่าโอเค ให้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่ากันว่าภาษีหักคนละ 20% เป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะได้สัดส่วนที่เท่ากันแล้วก็ออกมาเป็นตัวเลขกำไรสุทธิได้นะครับหรือว่าถ้าให้มาเป็น operating หรือถ้าให้เป็นกำไรขั้นต้นแล้วต้องไปหักค่าใช้จ่ายในการขายบริหารการทำการตลาดออกแบบนี้เราอาจจะบอกว่าเฮ้ยทั้งบริษัทเนี่ยเขาน่าจะใช้ต้นทุนก้อนนี้เท่ากันก็คือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อยอดขายเลยได้ไหมแบบนี้ก็อาจจะได้เหมือนกันก็คือสมมุติว่าให้กำไรขั้นต้นมา2ก้อนนะครับแล้วเราบอกว่ายอดขาย ค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยต่อยอดขาย 10% นะเราก็เอากำไรทั้ง2ก้อนที่เขาแยกมาให้มาหักลบอีกอย่างละ 10% ก็กลายเป็นกำไรสุทธิเลยก็ได้นะครับอาจจะรีเช็คอีกครั้งหนึ่งโดยการนำ2กำไรสุทธิ2ก้อนที่เราคำนวณประมาณได้เนี่ยมาบวกกันว่ามันเท่ากับกำไรสุทธิที่บริษัทบอกหรือเปล่านะครับอันนี้ก็พื้นฐานเลยแต่ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่ามันมีอะไรที่ลึกลับซับซ้อนกว่านั้นเช่นเราบอกว่า ธุรกิจนึงมันเป็นธุรกิจที่ใช้ค่าโฆษณาประชาสัมพันธ์มากยกตัวอย่างเช่นเราบอกว่าอ่ะธุรกิจนี้นะจะต้องเป็นการขายแบบ B2C แบบนี้ต้องทำธุรกิจโฆษณาประชาสัมพันธ์เยอะลงการตลาดเยอะแต่อีกธุรกิจหนึ่งเป็นธุรกิจขายส่งแบบนี้ใครค่าโฆษณาประชาสัมพันธ์น้อยมันก็จะเป็นตรงข้ามกันเนอะบอกว่าเราขาย B2B เนี่ยกำไรขั้นต้นน้อยแต่ค่าใช้จ่ายในการขายและการทำการตลาดก็น้อยด้วยแต่เราบอกว่าเราทำ B2C กำไรขั้นต้นเยอะแต่ค่าใช้จ่ายในการขายและการตลาดก็เยอะด้วยนะครับแบบนี้มองได้หลายมุมครับเราอาจจะมองว่าเอ้ยมันอาจจะเฉลี่ยไปใกล้เคียงที่กำไรสุทธิเลยหรือเปล่าอันนี้ต้องถามผู้บริหารว่าเฮ้ยคุณคิดว่าการที่คุณทำ B2C กับ B2B เนี่ยมันต่างกันในแง่ของค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารมากเท่าไหร่อาจจะถามผู้บริหารได้ว่าสัดส่วนมันต่างกันเท่าไหร่ครับถ้า B2C ใช้สัก 30% B2B จะลดเหลือ 20% ไหวไหมหรืออาจจะลดต่ำถึงขั้น 10% ก็ได้อะไรเงี้ยอะไรแบบนี้นะก็ถามผู้บริหารก็ได้นะครับหรือว่าก็อาจจะขี้โกงเลยก็ได้โดยการบอกว่าโอเคถ้าเราคิดว่ามัน relate ไปกับกำไรขั้นต้นกับค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารอยู่แล้วเราก็อาจจะเอากำไรสุทธิมาแบ่งตามสัดส่วนรายได้เลยก็ได้แบบนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะแต่สุดท้ายแล้วเราต้องเข้าใจธุรกิจให้ดีนะครับแล้วก็ วิเคราะห์ว่าทำออกมาแบบไหนแล้วจะเหมาะสมที่สุดใกล้เคียงกับความเป็นจริงที่สุดเนาะผมก็พูดตลอดว่าการประเมินมูลค่าหุ้นมันเป็น financial art นะครับมันไม่มีอะไรที่ถูกต้อง 100% แบบคือยากมากเลยที่จะแบบสมมุติว่าผมเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยแล้วจะสอนวิชานี้แล้วก็ให้โจทย์เหมือนโจทย์ที่เจอในตลาดหลักทรัพย์นะแล้วก็ให้คำนวณมาแล้วบอกว่าคำตอบเฉลยคือเลขเท่าไหร่เป๊ะๆเนี่ยเป็นไปไม่ได้แน่ๆเพราะว่าผลตอบแทนที่คาดหวังก็ไม่เท่ากันความเสี่ยงที่รับได้ก็ไม่เท่ากันการคาดการณ์การเติบโตก็ไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะโมเดลใช้ก็อาจจะไม่เหมือนกันอีกนะครับการตีความต่างๆก็ไม่เหมือนกันดังนั้นสิ่งสำคัญคือเราต้องเข้าใจมากกว่าว่า เรากำลังทำอะไรอยู่สิ่งที่เราทำเนี่ยมันอยู่บนทฤษฎีไหนและทำไมเราถึงใช้วิธีนี้นะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งเนอะเวลาง่ายๆเลยเนี่ยเวลาเราทำสนใจธุรกิจนึงหรือว่าหุ้นนึงแล้วหุ้นตัวนี้มันมีหลายกิจการหลายอย่างเหลือเกินที่ไม่ได้ใกล้เคียงกันน่ะโอเคถ้าเป็นร้านขนม กับร้านอาหารร้านเครื่องดื่มบางทีเราอาจจะเหมารวมประเมินมูลค่าหุ้นด้วยกันก็ได้นะครับ แต่บางธุรกิจเป็นอะไรอะ โรงแรมกับ บางธุรกิจมีโรงแรมมีขายข้าวมีห้างสรรพสินค้าอย่างเงี้ยมันแบบมีธนาคารโอ้แบบทำไมมันวาไรตี้สูงเหลือเกินอย่างเงี้ยแค่เอาห้างสรรพสินค้ากับธนาคารมันก็แบบคุณก็คนละ PE แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบนี้ต้องแบ่งพอต้องแบ่งก็ให้แยกกิจการมาเป็นก้อนๆโดยใช้ indicator ใด indicator อย่างที่ผมบอกไปดีที่สุดก็กำไรสุทธิ EBITDA EBIT กำไรขั้นต้นรายได้นะครับแล้วนำมาปรับให้เป็น ตัวเลขที่เราต้องการประเมินมูลค่าหุ้นเช่นเราอยากได้กำไรสุทธิก็หาจนได้กำไรสุทธิเนาะแล้วก็นำมาคูณเป็นโมเดลเพื่อคำนวณว่ามูลค่าแต่ละตัวมันคิดเป็นเท่าไหร่บ้างนะครับแล้วก็ไปปรับตามสัดส่วนที่กิจการถือเช่นคำนวณมูลค่าก้อน A มาได้100ล้านแต่หุ้นบริษัทที่เราจะประเมินมูลค่าเนี่ยถือมันแค่ครึ่งนึงนะครับก็จะหักเหลือ50ล้านแล้วนำไปบวกรวมกับก้อนอื่นนะครับพอเรานำตัวเลขทั้งหมดที่เราคำนวณได้ทั้งในตะกร้าเนี่ยมารวมกันทุกอย่างเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเราก็จะประเมินมูลค่าหุ้นใหญ่ได้ที่เป็นบริษัทแม่ที่เราต้องการสนใจนั่นเองนะครับซึ่งเราทำครั้งแรกเนี่ยอาจจะทำละเอียดไปก่อนนะครับแล้วก็ทำครั้งต่อมาเนี่ยเราจะรู้แล้วว่า1เราอาจจะผูกโมเดลไว้นะครับปรับแค่ indicator เฉยๆแบบนี้ก็เร็วหน่อยหรือว่า2เราอาจจะรู้แล้วว่าธุรกิจไหนมันมีผลต่อกิจการมากเช่นเราบอกว่าเราทำ5กิจการอ่ะเราสมมุติว่าหุ้นหนึ่งมีพาณิชย์มีโทรทัศน์ มี พาณิชย์มีโทรทัศน์มีวิทยุมีเคเบิลทีวีเราบอกโอ้โหเคเบิลทีวีมันคำนวณยังไงก็น้อยมากอ่ะไม่แทบไม่มีผลต่อกิจการเลยสมมติเราตีมูลค่ารวมของธุรกิจมาได้600ล้านอย่างเงี้ยเคเบิลมีผลแบบ 2-3 ล้านสมมตินะ in case ยกตัวอย่างแบบนี้อาจจะไม่ต้องคำนวณเลยก็ได้รอบหน้ายกเว้นมันขาดทุนบานเบิกหรือกำไรบานเบิกก็ค่อยคิดอีกทีนึงนะครับการประเมินมูลค่าโดยละเอียดครั้งแรกเราจะเห็นแนวทางของครั้งต่อๆไปแหละว่าเราจะไปยังไงได้ต่อซึ่งตรงนี้จะทำให้เราเข้าใจภาพรวมของกิจการมากขึ้นแล้วก็เข้าใจวิธีการ sum of the parts อย่างที่ผมบอกมาตลอด episode นี้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่สงสัยก็ลองฟังดูอีกครั้งลองทวนดูจริงๆหลักการไม่ใช่เรื่องยากนะครับอยู่ที่การไปประยุกต์ใช้มากกว่าให้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงนะครับก็ต้องลองฝึกมือลองทำดูแล้วก็ติด ติดบกพร่องตรงไหนหรือว่าทำไม่เข้าใจตรงไหนก็ลองย้อนกลับไปอ่านทฤษฎีที่เราสนใจทำความเข้าใจอีกครั้งว่าเฮ้ยหลังเราสนใจบนแนวคิดแบบไหนนะแล้วแบบแนวคิดแบบนี้เราควรจะตั้งสมมติฐานอย่างไรให้เหมาะสมดีนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากแล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการประเมินมูลค่าหุ้นกันนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST